สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมารีวิวหน้ากากกิ้งก่านะครับผม หรือว่าอีกัวน่า ถ้าถามว่ามองที่ไหนมองตรงนี้นะครับผม จุดมองของหน้ากากจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เวลาใส่ก็มองผ่านตรงนี้เลยฮะ รายละเอียดทำได้ดีมากๆเลย สีสันสวยงาม วิธีทำความสะอาดนะครับผม แนะนำว่าอย่าไปซักนะครับผม แค่เอาผ้าหมาดๆเช็ด แล้วก็ตากลมนะครับผม อย่าตากแดดนะครับผม ให้ตากลมนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ เป็นไงบ้างครับผม นี่ก็มองผ่านทางนี้เลยนะครับผม มองได้ชัดเจนนะฮะ ใส่ถ่ายรูปได้ใส่ถ่ายวิดีโอได้ รายละเอียดดีมากครับตัวนี้ เห็นชัดด้วย
สำหรับผู้ที่สนใจสินค้านะครับผม สามารถหาซื้อได้ทาง Facebook ชีวิตหน้าม้า The Horsester นะครับ หรือว่าช่องทาง Shopee Lazada นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายนะครับ สะดวกซื้อตรงไหนสามารถเข้าไปได้เลย ขอบคุณมากเลยครับ